นี่ โอ้ยป่องขนาดนี้แหละ ถ้าเกิดว่าลูกไม่หลบเนี่ย เราก็จะได้รู้เพศกันนะคะว่า เดี๋ยววันนี้คุณหมอนัดนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกไม่หลบเนี่ย เราก็จะได้รู้เพศกันนะคะว่า ลูกเราจะเป็นเพศอะไรนะ แต่ว่าอย่างที่เราเคยบอกกันเนาะว่าลูกจะเป็นเพศไหนก็ได้ใช่ไหมพี่ต่อย
อืมได้หมดอ่ะ
ได้หมดเลย <sighs> คราวนี้ก็จะมีอาการแบบเวลายืนเวลานั่งก็จะแบบเริ่มปวดท้องนะคะ มันเริ่มจะปวดเนี่ยช่วง แถวๆนี้นะ ต้องนอนอ่ะ
อืม
ต้องนอน เพราะว่านั่งนานๆก็ไม่ได้นะคะ เดินหรือว่ายืนนานๆก็ไม่ได้อ่ะมาดิพี่ใจ แหมให้เขาเปิดคลิปคนเดียว
ไป
<laughs> แค่นี้เหรอ
อ้าว ก็แค่นี้เลยทำไมอะพูดไปแล้วไง
ก็ เนาะเดี๋ยววันนี้เราก็คือ เราได้มาอัปเดตบรรยากาศมาให้ดูบรรยากาศในช่วงนี้ด้วยนะ
หมอนัด
นี่ที่เราถ่ายกันอยู่ก็วันที่เท่าไหร่นะพี่ต่อย20เนาะ
20นะ
บายละ
ไปเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวเรา
หมอนัดวันนี้เดี๋ยวไปพาคุณเล็กไปหาหมอกัน
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศในช่วงนี้ให้ดูกันนะ ช่วงนี้อากาศเริ่มแบบหนาวขึ้น แล้วก็ ต้นไม้ต่างๆก็เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วนะ เดี๋ยวถ่ายมาฝากกัน แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่า ผลเป็นยังไงบ้าง เราไปตรวจคุณหมอนะคะ นี่ โอ้ยป่องขนาดนี้แหละ ไปกัน เดี๋ยวเราจะมากินข้าวก่อนนะคะ หิวข้าวมาก อร่อย เครื่องแน่นมากเลยอะ มาถ่ายรูปให้หน่อย
เอาวันนี้พาคุณลิกไป หาหมอมานะก็ ไป ตามนัดนะ20สัปดาห์หน่อยๆก็
เกือบ21แล้ว
ก็20สัปดาห์ กี่วันอ่ะ
6 วัน
อ๋ออีกวันเดียวก็21สัปดาห์นั่นแหละ ก็ไปตรวจแล้วก็ได้รู้เพศลูกนะของเราสองคนก็ สรุปก็ได้เพศตามที่เพื่อนๆคิดกันนั่นแหละนะ
เดาไว้ว่าน่าจะได้ลูกชายแล้วผลออกมาก็คือ
ก็ได้ตามที่เพื่อนๆคิดไว้
ก็ได้ลูกชายทุกคนสรุปก็คือได้ลูกชายนะคะ
อ๋อได้ลูก
ขนาดว่าวันนี้แบบตอนแรกก็นึกว่าจะได้เห็นไหมว่าลูกหลบเหมือนกันแบบมือบังอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือหมออัลตราซาวด์ก็เห็นกระจูแหละนะกระจูเล็กๆนั่นแหละก็เห็นเพศก็ได้ลูกชายนะก็คิดว่าถ้าเกิดสมมติมีคนได้ลูกสาว ก็ครบ แต่จริงๆพี่อยากมีสัก3คนเดี๋ยวถามคุณลิกเขาก่อนนะ ตอนนี้ก็พอรู้เพศก็มานั่งคิดเรื่องชื่ออีกละตอนนี้ ว่าจะตั้งชื่ออะไรดีเดี๋ยวไปคิดก่อน
แต่ว่ามีคิดไว้อยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวไว้ไปนั่งเรียบเรียงใหม่
แต่ถ้าใครมีไอเดียก็เสนอได้ แต่ก็แล้วแต่พี่นะตั้ง แล้วแต่พี่กับคุณเล็ก
เพราะว่าอนาคตลูกอาจจะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะ
ตั้งอะไรไปก็ถ้าเกิดอนาคตเขาอยากเปลี่ยนก็แล้วแต่นะพี่ก็ไม่ได้ซีเรียส ตั้งไว้ก่อนจะได้เรียกง่ายไง แต่ถ้าเกิดแบบเพื่อนๆมีชื่อ แนะนำก็ คอมเมนต์บอกกันได้เผื่อแบบได้เป็นไอเดียด้วย
คุย กันใหญ่ข้างหลัง
ส่วนในเด็กๆข้างหลังนี่อะไรกันก็ไม่รู้เนี่ยไม่รู้เห็นบ้าง
คุยของอยู่
ดู
ของคงจะไม่น่าใช่ไหม
ไม่เป็นไรดู เห็นของไม่ได้เลย
ไม่อย่างนะลูก โอเคนะ
ก็วันนี้ประมาณนี้แหละนะก็ไม่มีอะไรมาก
ลูกก็สุขภาพอะไรโอเคค่ะ
ดิ้
หัวใจอุ้ยเนี่ยดิ้นเหรอเนี่ย
นเก่ง ดิ้นเก่งนะพี่จับ
ดิ้นอีกอะ ดิ้นบ่อยแล้วชอบดิ้นเวลาลิกินข้าวเต้ถือยัง
ดู
ชอบดิ้นเวลากินข้าว
ชอบดิ้นตอนคุณลิกกินข้าวแสดงว่าน่าจะ สำเนาถูกต้องนะ
เป็นคนชอบกินเหมือนแม่
คุณหมอ เสียงคุณหมอเห่าเรียกอะ
ใช่หมอเรียกเดี๋ยวรอบหน้าหมอก็จะเจาะเลือดเอ้ยเจาะน้ำตาลสิไม่เจาะเลือด หมอเจาะน้ำตาลดูด้วยเพราะว่าของลิกเนี่ย ก็คือตรวจทุกครั้งก็คือไม่เจอน้ำตาลนะตรวจปัสสาวะไม่เจอน้ำตาลแล้วก็โปรตีนหลุดมาแต่ว่าเดี๋ยวต้องเจาะดูเพราะว่า เหมือนน้ำหนักมันขึ้นแต่ว่าเราชั่งกันตอนเย็นไงเพราะว่าทุกเช้ามันอีกน้ำหนักหนึ่ง
ก็ไม่รู้อ่ะก็คือหมอบอกว่าควรจะไม่
เนาะ
อย่างน้อยให้ สัปดาห์ละครึ่งกิโล แต่ไม่ควรเกิน1กิโลแต่คนเล็กเขาเกิน1กิโลไปหน่อยนึง แต่ก็มันไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นหรอกพี่ว่านะเพราะว่าเราไปเจอหมอตอน ค่ำแล้วอะ
ใช่มันเป็นช่วงที่เรากินอะไรมาแล้วทั้งวันเพราะว่าตอนเช้าก็จะเป็นอีกน้ำหนักหนึ่ง
นั่นแหละ ประมาณนั้น
อุ้ยลูกดิ้นอีกแล้ว
นะพี่จับดูดิ
แต่ก็จีเหมือนกันนะดิ้นตลอดตุ๊บตุ๊บ
เล่นเก่งมากเลยนะ
ใช่
ให้ดูนะให้ดูไหม
เนี่ยดิ้นอีกแล้วเนี่ย ไม่รู้สึกเหรอ
ไหนพี่จับดูเนี่ย เนี่ยพอจับก็ทำเป็นนิ่งไง
อุ้ยนี่อีกแล้วคุณปล่อยมาเกลาดิน
เนี่ย พอพี่ปล่อยแล้วโอ้โห งานดูผม
อุ้ยคนจะมาดูพุงเรา
ขี้ปุ่มไงคนขี้ปุ่ม เอ๋จะไม่ดูพุงคุณถ่ายลงสตอรี่ลง เดี๋ยวพี่จับดูนะ
อันนี้มันชัดไงอันนี้มันแบบว่าเรียวไง
ไหนเดินเลย วันนี้ที่ไปตรวจก็จะมีเนี่ยแหละตรวจ ก็ไปพบหมอปกติแหละก็มีวันนี้มีอัลตราซาวด์ด้วยอะไรเงี้ยก็รู้เพศแล้วก็ มีอะไรนะ มดลูกหรืออะไร
มดลูกต่ำไปนิดนึง
มดลูกต่ำมดลูกต่ำก็คือมัน ตำแหน่งช่องคลอดกับมดลูกอ่ะมันอยู่ใกล้กันเกินไปนิดนึง แต่หมอบอกว่าก็แค่แบบว่าก็ไอเขาเรียกว่าอะไร
มีโอกาสที่แบบแต่พออายุครรภ์โตขึ้นมันก็จะขยับขึ้นไปอีก
เหมือนอันนี้พี่ก็เป็นความรู้เหมือนกันนะคือถ้าสมมุติแบบมดลูกมันอยู่ใกล้ช่องคลอดจนแบบอายุครรภ์เยอะๆแล้วมันตำแหน่งมันไม่เปลี่ยนอ่ะคือมันอยู่ใกล้เกินไปมันจะอาจจะทำให้ตกเลือดได้ เพราะว่าเวลาคลอดใช่ไหมแบบเด็กก็จะไปเบียดไง
เบียดตรงนั้น
นั่นแหละ
แล้วอาจจะทำให้เด็กขาดอากาศหายใจใช่ปะ
ก็จะอันตรายทั้งแม่ทั้งลูก
อันตราย ใช่
นั่นแหละเดี๋ยวรอดูว่ามันจะมีการขยับตัวไหมเนี่ยตอนนี้พี่บอกให้ลูกพี่แบบ ถ้าว่างๆก็
ขึ้นมาหน่อย
เอา มดลูกย้ายขึ้นไปนิดนึงไม่รู้ทำได้หรือเปล่านะ
บอกลูกสื่อทางจิตเนี่ย
นั่นแหละ ก็ไม่รู้ใครเผื่อใครมีเคยมีประสบการณ์ด้านนี้แล้วแบบ มีแนะนำไหมว่าเอ้ยแบบต้องนอนท่านั้นท่านี้เผื่อมันขยับได้ไหมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าหมอก็ไม่ได้แนะนำอะไรนะ
หมอแค่บอกว่ามันต่ำไปนิดเดียวถ้าเกิดแต่ยังไง
หมอ แค่เฝ้าระวังไว้
ใช่แต่ถ้าเกิดอายุครรภ์มากมันอาจจะมีการขึ้นไปอีก
ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง
แต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นต่อไปก็คงหมออาจต้องพิจารณาในเรื่องนั้นเนาะอาจต้องแบบมีผ่าคลอดเงี้ยเหรอใช่ปะ
ก็ไม่รู้คือ
เพราะว่ามันเสี่ยง มันมีความเสี่ยงอยู่
คือนั่นแหละเดี๋ยวรอดูกันไปติดตามกันไปแล้วก็
ดิ้นอีกแล้วค่ะ
เดี๋ยว รอบหน้าที่หมอนัดเขาก็จะมีฉีดพวกวัคซีนอะไรอะ
มีคอตีบแล้วก็อีกอันนึงลืมอ่ะสองอย่าง
ไม่รู้อะไรในสมุดอะใคร
แล้วก็จะมีตรวจน้ำตาลด้วย
มีตรวจน้ำตาลเดี๋ยว มาอัปเดตแล้วกันถ้าเกิดใครอยากรู้นะเดี๋ยวอัปเดต วันนี้ไปละโอ้เยอะละ
คุณแม่นี่แล้ว
นี่ตอนนี้ดูลูกชายคนโตไปก่อนอันนี้คนโตนะ
ได้น้องชาย
มันไม่ให้อุ้มนะ
ดูทำหน้าดูทำหน้า
ดูหนัง
ยังไง ยังไง
ทำหน้าต่างงอนนะฮะ
ยังไงยังไง ยังไง จุกกันเร็ว ดมดมดม ไป
ไปเดี๋ยวคลิปนี้ไปแล้วนะทุกคนเจอกันคลิปหน้า
เย้
เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นอะไรยังไงเดี๋ยว ติดตามกันนะไปละ
บ๊ายบายค่ะ
อาทิตย์ที่แล้วเราก็ไม่ได้ลงนี่หว่า
ใช่เราลงคลิปนี้แหละ
ไปละ โปรเจกต์ห้องเก็บของก็ยังทำอยู่นะ ไม่ใช่เลิกนะ
เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะ
ไปละ